สวัสดีครับ FC หนุ่มโรงหมี่ทุกท่านนะสวัสดีอาจารย์โมนะครับเสี่ยโม
สวัสดีครับ เสี่ยโมครับ
แห่งบ้านซึม
บ้านซึม
นะบ้านซึมไม่ใช่บ้านเศร้านะ
โอ้
บ้านซึม
ใกล้ๆกัน
ไปอำเภอไหนครับอาจารย์โม
อำเภอพิมายครับ
อำเภอพิมาย
พี่ไม้
พิมาย มีทั้งงามมีใหญ่
โอ
ไทยพิมายมีไทยงาม
โอ้ลากไว้ก็หอยระยะไปเลย
ตอนนี้ น้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วม
วันนี้น้ำท่วมก็เลยหนีน้ำมาเอาไก่
เออ มาเอาไก่อีก
มาเอาไปสองตัวสองสาว
ครับผม
อาจารย์โมอธิบายดูสาวไหนดึงนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้เป็นลูกสาเทพครับ
เป็นลูกสาเทพ
อืม
โอ้ยค่าตัว900,000 สายแม่สายแม่
อืม
จำโมจำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้สายแม่ก๊อฟ
ดำเทพลีลายกคีรีพระจันทร์เสี้ยวเท่า35,000ครับ
โอ้ยตัวนี้สาวสวยหมวยเอ็กเอาตัวนี้เหรอสีเทานี่
ครับผม ตัวนี้
สงกรานต์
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 ครับ
อ๋อมันยังไม่ถึงปีใหม่มันจะไปสงกรานต์ได้ไงเหรออาจารย์โม
เอาสงกรานต์ก่อนได้เลยครับ
สงกรานต์นะสงกรานต์ตัวนี้เป็นโอ้ตัวแชมป์เงินแสนสนามเจ้าคุณปู่
อืม ครับผม
เนื้อของอาจารย์เผือก
ครับผม
ตัวนี้สายแม่อาจารย์โมอาจารย์โม
เขาประทัดแตกปีใหม่เทายูเมะ
อาจารย์โมนี่ไม่รู้ อะไรนะ
เขาประทัดแตกปีใหม่แม่เทายูเมะ
เขาประทัดแตกปีใหม่แม่เทายูมิ
วิ่งกระจายวิ่งกระจาย
วิ่งกระจายวิ่งกระจายสายตูด้วยตัวนี้นะครับอาจารย์โมตัวนี้เอาไปพัฒนาทางสายไหนอาจารย์โมบอกสักนิดดู
อืม
จะไปพัฒนากับลูกเยียกับตันครับ
พัฒนาโอ้ยตัวเก่งใช่ไหม
ตัวเก่งตัวเก่ง
ไอ้ตัวเก่งของอาจารย์โมใครอยากได้ไก่เยีย
อืม
เป็นสายหนุ่มลูกมีกับเยียกับตัน
ครับผม
เป็นสายหนุ่มลูกมีนะที่เขาไปผสมมา100%เลยนี่ที่ต่ออาจารย์โมได้ช่องทางไหน
ครับผม อืม
Facebook พิมพ์คำว่าโมซุ้ม ส.สุจิตาครับ
เฟซบุ๊กโมสอสุจิตา
เบอร์โทร
ครับผม
0801605931 ครับ
เบอร์โทร060
080 ครับ
080
160
160
5931 ครับ
มันทำไมหลายตัวแต่
5931
5931
080
0
1605931
1605931
931 TikTok ไหนว่าเล่นแล้ว
อืม
ก็พิมพ์คำว่าโม
โม
แล้วก็ 0801605931
อืม
อ๋อโมด้วยเบอร์โทรศัพท์ต่อ MO ใช่ไหม
ครับ
อืม
โมถ้าเบอร์โทรแกต่อเลยเอาวันนี้ผมกับอาจารย์โมกับเพชรจ้าลาไปก่อน
ครับผม อืม ครับผม
เดี๋ยววันไหนอาจารย์โมมาเอาอีกเดี๋ยวทำให้อีก
เออเจอกันอีก
นะครับลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ